ที่พี่สมควรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ถนอมครับ
คร
เอั
บ
อ้าว
อ
อืม
ทำเจอจ่ายจบไปเลย
ครับผมพี่
เจอจ่ายจบเหรอ
ใช่ครับจะจะจบครับเอเชียประกันภัยหนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับ
เจอ แล้วเจอหรือยัง
อ่าเขาบอกเขา คุ้มครองแค่วันที่สิบห้าธันวานะครับ
อืม
อืม
เหรอ
เดี๋ยวนะ
เขา
เอา
ครับ
เขาบอกคุ้มครองแค่สิบห้าธันวา
ที่เดี๋ยวผมผมผมถามว่าเจอแล้วยังเนี่ยหมายความว่าป่วยโควิดหรือยัง
เจอแล้วครับเป็นแล้วครับ คือผมทำให้แฟนผม แฟนผมเป็นแล้ว
เป็น เป็นแล้วแล้วได้เงินได้ได้เงินหรือยัง
และออกมาแล้ว ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ยื่นเลยครับ
เอ้าทำไมไม่ยื่นอ่ะ
อ่าผมไปถามเขาแล้วที่กองทุนวินาศภัยเขาบอกเขาเขาคุ้มครองแค่วันที่สิบห้าธันวา ที่ประกาศ ฟ้องล้มละลาย บริษัทเอเชียประกันภัยหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับ
ครับ
เขาคุ้มครองแค่ให้แค่นั้น
ครับ
ใครบอกอ่ะ
หลังจากนั้นเขาไม่คุ้มครองครับ
ใครใครบอกอ่ะ
พนักงานครับพนักงานครับ
อืม
พนักงาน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 บริษัทนี้เหรอ
ใช่ครับผมไปถึงที่เลยที่เอ่อ ไอ้ตึกอาคารชินวัตรนะครับที่กองทุนวินาศภัยเลยครับผมไปถึง
โอ้คุณไป
อืม
นู่นเลยครับ
กองทุนกองทุนนี้มันของคปภแล้วนะ
คปภแล้ว
ครับ
แล้วแล้วมันไม่ครบปีเหรอถ้าอย่างนั้น
อ่าคือของผมยังไม่คือยังไม่หมดอายุนะครับ ประกันยังไม่หมดอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับพี่สมควรเราแยกกันก่อนนะ
ครับ
เรื่องหมดอายุกับป่วยแล้วนี่คนละเรื่องกัน
ครับ
ถามว่าแฟนติดเชื้อโควิดหรือเปล่าครับ
ติดครับผม
ถ้าติดนี่ก็ต้องรีบยื่น
ติดแล้วตอนนี้ออกมาแล้วครับ
อ่าออกมาแล้วอันนี้แหละครับเรารีบ ให้ไปยื่นเรื่องกับ กองทุนประกันภัยนั่นแหละที่ตึกชินวัตรสามอ่ะเออไปยื่นเรื่องเพื่อขอรับเงินตามกรมธรรม์เราจะได้เงินตามนั้นครับ
วินาศภัยครับผม ครับ ครับผม
ส่วน
อ๋อ
นะ
ครับผม
ถ้าถ้าจ่ายแล้วก็ มันก็จะถ้าเป็นซ้ำมันก็ต้องได้อีกใช่ปะ ฮะไม่ใช่ว่าเป็นครั้งเดียวอ่ะ
เขา เขา เขาให้ครั้งเดียวนะ
ดูกรมธรรม์นะก็จ่ายครั้งเดียวไหม
ปกติจ่ายครั้งเดียวสำหรับคนเป็นโควิดนะ รอบแรกเท่านั้น
<laughs> คือคือเราทำประกันไว้หนึ่งปีใช่ไหม
ครับ
อืม
เราทำประกันไว้หนึ่งปีแล้วคนเรามันเป็นซ้ำได้นี่
ใช่ครับหนึ่งปีครับ หนึ่งปีครับ
มันเป็นซ้ำได้
มันจะจ่ายสองรอบไหม
แต่ปกติเขาจะเขียนไว้จ่ายรอบเดียว
อ่าก็รอบเดียวก็จบอ่าจะมารอบ
แต่รอบเดียว แต่รอบเดียว
ครับ
เดียวจ่ายรอบเดียวก็เลิกกันใช่แต่ว่า
อืม
ครับ
ถ้าใครที่ยังไม่ไม่ไม่ป่วย
ครับ
มันก็ต้องหยุดรอจนกระทั่งครบกำหนดกรมธรรม์
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าเราไม่รอครบกำหนดเราจะขอเงินคืนในช่วงช่วงระยะเวลาที่เหลือเขาก็จะคืนเงินให้โดยหลักเป็นอย่างนี้ครับพี่สมควร
ครับ ครับ ครับผมครับ
ครับ
ผมก็กะว่าไปยื่นไว้ก่อนครับมีพนักงานบางคนบอกให้ยื่นไปก่อนเลยครับ
อ๋อไม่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 ใช่ยื่นมาก่อนต้องยื่นครับพี่ครับ
อืม อืม
ต้องยื่นและต้องได้เงินตามกรมธรรม์ด้วยครับใช่ครับต้อง
ครับผม ต้องยื่นครับ
ครับ
ยื่นและต้องได้เงินตามกรมธรรม์ด้วย
ครับผม
เพียงแต่จะช้าหน่อยเท่านั้นเองเพราะว่าจำนวนผู้เอาประกันเป็นล้านน่ะนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
อืม
ครับ
ครับ